รวมทั้งเมื่อไหร่ก็ตามนะคะ ที่คุณเป็น small ปุ๊บเนี่ยนะ ตรงนี้นะคะก็จะมีเมนูที่เพิ่มขึ้นมานะคะจะเป็นเมนูที่ชื่อว่าลิงก์แนะนำตัวแทนจำหน่ายนะคะ กดเข้าไปหนึ่งครั้งตรงนี้นะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นลิงก์นะคะที่คุณสามารถเริ่มต้นสร้างทีมขายของคุณได้แล้ว โอเคไหมคะ คุณก็สามารถที่จะนี่ copy ลิงก์ตรงนี้นะคะ ส่งให้คนที่ต้องการสมัครมาเป็นทีมขายของคุณสมัครเข้ามาใช้งานฟรีเป็น Extra ได้อัตโนมัติเลย ซึ่งทีเนี้ยความเจ๋งของมันก็คือเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีลิงก์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคุณจะมีสถานะเป็น small ขึ้นไปเป็นที่เรียบร้อยใช่ไหมคะ เวลาที่ Extra ของคุณเนี่ยมีการขายสินค้าได้เนี่ย เวลาเขามีการเอาลิงก์สินค้าไปโปรโมทเขามีการขายได้ ทุกชิ้นที่เขามีการขายได้เนี่ย มันจะมีกำไรส่วนต่างเกิดขึ้น คุณจะได้รับกำไรส่วนต่าง ตรงนั้นเป็นกำไรขายส่ง อัตโนมัติเด้งเข้ากระเป๋าคุณเลยนะรวมทั้งถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ทีมของคุณเนี่ยทีมขายของคุณเนี่ยขึ้นมาเป็นสถานะ small ขึ้นไปอัตโนมัตินะคะ หรือว่าเขามีสถานะชนกับคุณ หรือสูงกว่าคุณก็ตามนะคะ ตรงนี้เนี่ยนะคุณจะได้นะคะ ส่วนเปอร์เซ็นต์จากเป็นเป็นกำไรขายส่งนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์จากยอดขายของเขายกตัวอย่างเช่นเขามียอดขายเกิดขึ้นเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทนะคะคุณจะรับทันที ยี่สิบเปอร์เซ็นต์คือ สองพัน บาทเข้ากระเป๋า ทันทีนะคะจากสินค้าแบรนด์ ที เอส ดับเบิลยู นั่นเอง